เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีสัตว์อีเหี้ย แม่แม่ครับ คำเตือนคลิปนี้มีผีน่ากลัวมากสังคมมันบ้ามันหล่อหลอมให้ผมเป็นคนบ้าผีด้วยคลิปนี้ด้วยมันทำให้ผมเป็นคนบ้ามันทำให้ผมเสียสติมันทำให้ผมเสียสติ Sarun พิกเจอร์ภาคภูมิใจเสนอ มหากาพย์โคตรคนผีดุ The Mimic เยี่ย
อะไรวะ
เชี่ยแต่ภาพมันสวยมากเลยเหมือนคนละเกมเลย ไอชิน เอ้านี่ไงนาย
ไหนอย่าเพิ่งแป๊บนึง
เข้ามาในสำนักงานมันอยู่ใกล้ๆกับร้านที่ว่าบอกว่าเขาขายน้ำท่อมอ่ะ ท่อมหวานอ่ะ
เฮ้ย แบบนั้นเลย
ใช่ กด G เพื่อสลับคลังสินค้าของคุณ
อยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะอ๋อนี่ไงทัศมิคุง
เอ้ยมี
ฉันเจอกุญแจแล้ว
เอ้ยมี key มี unlock door
ทัศมิคุง
เอ้ยฉันเปิดประตูแล้ว
ฉันเปิดมาเองนะ
เฮ้ย
มันเจ็บที่จะเห็นคุณชอบผู้ชายคนนี้ ฉันหวังว่าฉันมีเวลาอีกนิดเดียวที่จะบอกคุณถึงความเสียใจของฉัน ฉันไม่พักจนกว่าจะหาสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในอัพพลาอิชวอกกิ้ง นับถอยหลังสามสิบ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะมันซูมเข้าไปอ่ะ
อ้าวนึกว่าจะจำสแกร์
เออ เฮ้ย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 
อ้าว
เอ้ยอยู่เฉยๆกูนั่งเรือ
อ้าวแล้วกูเป็นคนขับเรือ
เออ อ้าว
แต่กูไม่ได้แปลไทยอ่ะ
เรากำลังเดินทางไปไหนกันน่ะ
กูนักอ่าน
<laughs> แคสเกมแบบพี่แป้ง คนดีสิ่งที่ดูไม่มีมิตรเกินไป เฮ้ย
อืม อุลตร้าแมน
เฮ้ย อุลตร้าแมน เออ เฮ้ยเราเหมือนเราโดนลากด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรามาโผล่ไหนอ่ะ
มันโผล่ไหนอ่ะ
ไอ้เนี่ย
เฮีย
อัปเดตใหม่ทำอย่างดีอ่ะ
เฮ้ยทำดีจ้า โอ้ยใครทำจานแตกอ่ะ
เฮ้ย
ตุ๊กตา เอ้า
เฮ้ย
เนื้อเรื่องในหมู่บ้านเล็กๆที่มีสาวเด็กกำพร้าสองคนเดี๋ยวอ่านให้ มีพี่สาวสองคนอาศัยอยู่ในความยากจนและหิวโหยอย่างต่อเนื่อง อยู่มาวันหนึ่ง อ่าคำแก้วมีอายุน้อยกว่าถึง บ้าน ลินคนเฒ่าคนแก่ เกี่ยวกับเธอถามว่าคำแก้วไม่บอกว่าทำไมคำแก้วถึงมีความสุขมาก เมื่อหลายวันผ่านไปลินเริ่มมีเริ่มมีความคิดสุดท้ายแล้วมิโกะก็กินให้ดีโดยไม่อิ่ม <laughs> อิจฉาเอาชนะลิน
อะไรวะ
และเพื่อตอบสนองความหิวโหยของเธอ ลินมาสู่พัตหนัก ได้ว่าโอมิโอได้รับความได้เก็บเงินลับๆไว้ เธอถูกหลอกด้วยความผิดที่รุนแรงนำไปสู่ลักษณะ กับปากสองด้าน ของหัวของเธอ มันเป็นปากของมิโอะที่ร้องไห้อ๋อน่าจะเป็นตำนาน
อืม
เหี้ยแต่แม่งทำ cutscene ดีอยู่ อันนี้คืออ่านแล้วหนูพิษ อะไรเราต้องหาหนูพิษสามอัน มันบอก นี่ไงหนู
นี่นี่
ได้ละได้หนูละหนึ่ง <laughs> หนู อ่าเข้ามาไม่ได้หรอก
โอ้โหโอ้
easy
โอ้โหโอ้มันถอยหลังกลับ
เฮ้ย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  ไปเฮ้ยเฮีย เฮียยังไงอะยังไงอะยังไงยังไง กูเข้าห้องนี้ได้ไหม
ตัดกล้วย
มันต้องล็อกประตูด้วยไหมอะ
ไอสัตว์กล้วยมาม่าปิวเลยเหี้ย
ผีไม่รู้แต่เมื่อกี้มันเพิ่ง จัด ผมไป เฮ้ยโอ้แม่ แม่อีกแล้วเหรอกูปิด
เนี่ย
ปิดเลยเฮ้ยมันก็ยังเข้ามาได้ <laughs> กูปิดแล้วมันก็ยังเข้ามาได้อ่ะไอ้เหี้ยกูต้องทำยังไงวะ
เอ้าผีมันหลอกข้ามกำแพง
มันหลอกข้างกำแพงกูก็เจอมาแล้วกูเจอทุกอย่างเลย ผมเจอมาหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูจะดุ้งไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้พ่อมึงไอ้จัดอยู่ข้างกำแพงเลย
สอง
เฮ้ยนั่นเหมือนมีผีกะโหลกแดงไหมนั่นน่ะ เขาอกหัก
ก็อกหัก
อืมแฟนทิ้ง
มองหน้า
อ๋อนี่คุยกับเขาได้
อืม
เดี๋ยวอ่านให้ฟังคุณกลับคุณกลับมากินมนุษย์ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ตัวอ่อนอย่างที่คุณจัดการเพื่อผ่าน <laughs> ที่ดีเป็นไปไม่ได้ <laughs> คุณเอาอะไรฉันคืนมาสำหรับคำถามทั้งหมดนี้ไหม
มันแปลกูเกิลทาเท
ขโมยแม่มดเซชิน
โอ้โหแม่ง
ที่ปกป้องโดยแม่มดคนตาบอดแล้วฉันจะบอกคุณว่าต้อง ต้องรู้อะไร ฉันขโมย วงโคง ตัวเองแล้วลัทธิอิชิริบาริ มีคนเมตตา ไม่มีคนเมตตาเออพวกเขากำลังมองอยู่เสมอกลับมาหาฉันเมื่อคุณมีมัน
เฮ้ย
ภารกิจ นำ
อืม
อะไรมาให้ก็ไม่รู้ประตูนี้เขาได้ อุ้ยเขาได้จริงด้วย โอ้
อะไร
เรียบเข้ามาเร็วชิน
มัน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไร
วาดรูป ให้ตรง
ทำไมมันยืดคอมัน อุ้ย
เอ้า
อ๋อถ้าเราเขียนไม่ตรง
อ่ะเดี๋ยวขอลองมั่งลองมั่ง
โอ้โหแล้วมาคือ
ว้าย
อ่ะ
กูย่านกูย่าน
นี่มาเกิดหน้าหมู่บ้านเลย
แล้วมึงแหลกอย่างนี้ไงแล้วกูจะเขียนยังไงอ่ะ
เนี่ย
เขียนอยู่เฮียเขียนอยู่เขียนอยู่ยาย
ยัง
โอ้ยตัวหนังสือผมไม่สวยเฮียว้าย
ตายแล้ว
เออ ก็ตัวหนังสือหนูไม่สวยอ่ะ ฮะ เฮ้ยผ่านเว้ย
เฮ้ย
โอ้ยขอบคุณครับป้า บอกแล้วตัวหนังสือผมสวย
เขาให้ไง
ทำไงต่ออ่ะ
เฮ้ยนี่นี่พี่รันมันกลายเป็นรูป
อ๋อ อ๋อมันเป็นรูปโอเคแปลว่าอีกบ้านหลังหนึ่งคือเราต้องไล่ทำหลายๆบ้านไหมจอกว่ะ
งาน กดกากเลย นะ
อ้าวเอาชี้มาทางนี้เหรอโอเคนั้นเปิดก็ได้ ว้ายว้าย
ทำไมกูพลาดฉากจำสแกร์เยอะจัง
ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะ
ตั้งไงอ่ะกูต้องเอาหัวไปไหนให้มัน
อ๋อผมต้องเอากุญแจไปตรงกลางไหมบ้านกลางแต่ว่าต้องผ่านไอ้ผีนี่ไปก่อน
ไหนมันเดินยังไง
นี่มันเดินอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มันมันมันซัวมันซัว
มันซัวมันซัว เออรอให้หน่อย ไป <laughs> เออเจิมเจิมเจิมต่อจากนี้จะไม่กลัวละ ไปแม่มึงอ่ะมึงชี้เหี้ยอะไรมึงทำ เข้ามาแล้ว ไหนเฮียอะไรอ่ะ
มึงดิ
โดนตีเฮ้ยนี่มันมุสัน
นี่
ไป กูจุกจุกวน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 กับผีจุกวนกับผีก็กูวนกับผีก็กูวนกับผีกูวนกับผีกูวนกับผีผีวนวนผีผีวนวนผีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เล่นเดดบายมาเยอะครับเล่นเดดบายมาเยอะครับน้อง ยังไง ยังไงครับผู้สาวหน้ามน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีสัตว์อีเหี้ย แม่แม่ครับ อ๋อนี่ไงขึ้นลิฟต์ไปขึ้นกันเลย อ่ะ มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปหาไอ้แดงๆก่อนมันเหมือนมันจะมีอะไรแดงๆ
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ เอาฟื้น มันผมดาวเหรอ เอามาเอา
เฮ้ย
เอามาไม่ได้หรอก เฮ้ย
เฮ้ย
พยายามหนี หนูตัวน้อย เป้าหมายเดียวของฉันตอนนี้ คือการลากคุณไปยังสถานที่นั่น อะไร
อืม
แกจะลากฉันไปไหน
เออให้กูวิ่งเลย
เออ
อ่ะ
ติด
เออ
อ๋อ อ่ากลมๆไว้กลมๆ วิ่งให้กูวิ่งไงล่ะ กูวิ่งไม่ได้เฮนรี่
มาแล้วมันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเร็ว โอ้ยควายโง่ไอ้เหี้ยช้างไอ้สัตว์ <laughs>
<laughs> แล้วก็ต้องไปต่ออีกเหรอ
แล้วมันก็จะไล่เนาะ ตัง
นี่น่าจะ chapter ไป คุณเริ่มหามันให้หายใจยาก คุณรู้สึกหายใจไม่ออก ติดกัน ให้คุณสามารถกำหนดอิสระได้
เฮ้ย
เฮ้ยโซโซไซตี้
โอ้โหเฮ้ยมีแมงกะพรุนยักษ์มีแมงกะพรุนยักษ์
ไม่ใช่ ไปไหนต่อ
เฮ้ยมันมีสองตัวเลย
เฮ้ย ยักษ์ที่ถูกจองจำ
เฮ้ย
จำเจย
มันขี้เอาเลยวะมันขี้เอาใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย มันขี้ทำอะไรพี่ เอ้า
เชียจบแล้ว ขอขอบคุณ ทีมภาค สลัน เมเจอร์ พิกเจอร์ ภูมิใจเสนอ ไม่ภูมิใจเสนอจบแล้ว